คำสอนเรื่องอริยสัจแห่งจิตของหลวงปู่ดูลย์มีศัพท์เฉพาะอยู่หลายคำ บางคำเป็นที่รู้จักทั่วไปและมีอภิธรรมรองรับอยู่แล้ว แต่บางคำเป็นคำที่หลวงปู่บัญญัติขึ้นใช้เองตามสภาวะที่ท่านรู้เห็น ดังนั้นเพื่อให้การทำความเข้าใจหลักธรรมเรื่องอริยสัจแห่งจิตของหลวงปู่เป็นไปได้โดยง่ายและถูกต้อง ผู้เขียนจำเป็นต้องอธิบายศัพท์เฉพาะแต่ละคำเสียก่อน 3.1 จิต จิตเป็นปรมัตถธรรม หรือสิ่งที่มีอยู่จริงอย่างหนึ่งในสี่อย่าง ปรมัตถธรรมมีสี่อย่างคือ 1. จิต ได้แก่ธรรมชาติที่รู้อารมณ์ 2. เจตสิก ได้แก่สภาวธรรมที่ประกอบจิต ซึ่งได้แก่ เวทนา คือความรู้สึกสุขทุกข์ สัญญา คือความจำได้หมายรู้ และสังขาร คือความปรุงแต่งทางใจอื่นๆ เช่น ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา โลภ โกรธ หลง ฟุ้งซ่าน และหดหู่ เป็นต้น 3. รูป ได้แก่ธรรมชาติที่ถูกทำลายได้ด้วยความร้อนและความเย็น เป็นต้น และ 4. นิพพาน ได้แก่สันติ คือความสงบจากกิเลสและสงบจากขันธ์ จิตเป็นนามธรรม จึงไม่มีรูปร่าง สี เสียง กลิ่น รส และจับต้องไม่ได้ด้วยร่างกาย แต่ผู้ปฏิบัติสามารถรับรู้ถึงความมีอยู่ของจิตได้ด้วยความรู้สึก โดยรู้ถึงลักษณะเฉพาะของจิต ซึ่งแตกต่างจากสภาวธรรมอย่างอื่น ทำให้รู้ว่าอันนี้คือจิต อันนี้ไม่ใช่จิต ลักษณะเฉพาะของจิตเป็นหนึ่งในลักขณาที่จตุกะของจิต ซึ่งลักขณาที่จตุกะแปลว่า องค์ประกอบสี่อย่าง ซึ่งมีลักษณะเฉพาะตัวเป็นเบื้องต้น ลักขณาที่จตุกะของจิตประกอบด้วย 1. มีการรับรู้อารมณ์เป็นลักษณะเฉพาะตัว 2. มีหน้าที่เป็นประธานของสภาวธรรมทั้งปวง ดังที่พูดกันบ่อยๆว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นหัวหน้า สำเร็จได้ด้วยใจ 3. มีการเกิดขึ้นต่อเนื่องไม่ขาดสาย เป็นอาการปรากฏ และ 4. มีรูปธรรมและนามธรรมเป็นเหตุใกล้ให้เกิด เมื่อลักษณะเฉพาะตัวของจิตคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์ ดังนั้นสิ่งใดเป็นผู้รู้อารมณ์ สิ่งนั้นคือจิต สิ่งใดถูกรู้ สิ่งนั้นไม่ใช่จิต บางครั้งครูบาอาจารย์วัดป่าจึงเรียกจิตว่าผู้รู้ คือเรียกตามลักษณะเฉพาะตัวของจิตนั่นเอง และเรียกอารมณ์ว่าสิ่งที่ถูกรู้ จิตกับอารมณ์เป็นของคู่กัน เมื่อใดมีจิต เมื่อนั้นต้องมีอารมณ์ เมื่อใดมีอารมณ์ เมื่อนั้นต้องมีจิต จิตจะอยู่โดดๆโดยไม่มีอารมณ์ไม่ได้ ดังนั้นคำว่าจิตว่างจึงไม่มีจริง เพราะจิตไม่เคยว่างจากอารมณ์ เพียงแต่สามารถว่างจากกิเลส ว่างจากความปรุงแต่ง และว่างจากการเสวยอารมณ์ได้ ที่ว่าจิตเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์นั้น จิตต้องอาศัยอายตนะ คือตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เป็นช่องทางไปรับรู้อารมณ์ คืออาศัยรู้รูปด้วยตา อาศัยได้ยินเสียงด้วยหู อาศัยได้กลิ่นด้วยจมูก อาศัยรู้รสด้วยลิ้น อาศัยรู้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวด้วยประสาทกาย และอาศัยรู้ธรรมารมณ์ด้วยใจ ทั้งนี้สิ่งที่เรียกว่าธรรมารมณ์มีหลายอย่าง ได้แก่รูปบางอย่าง นามทุกอย่าง นิพพาน และอารมณ์บัญญัติ คือเรื่องราวที่คิดนึกปรุงแต่งทั้งหลาย คราวนี้มาถึงปัญหาสำคัญเรื่องหนึ่งคือ ในเมื่อจิตเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์ ก็แล้วอะไรเป็นผู้รู้จิต คำตอบนี้จะอธิบายเมื่อกล่าวถึงนิยามของคำว่าจิตเห็นจิต จิตมีธรรมชาติดิ้นรน กวัดแกว่ง รักษายาก ห้ามยาก มักถูกอารมณ์ที่ชอบใจ และไม่ชอบใจครอบงำ จิตเกิดดับสืบต่อกันอย่างรวดเร็วอยู่ตลอดเวลาทางทวารต่างๆ คือทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ แต่เกิดได้ทีละดวงเดียว อย่างไรก็ตาม จิตเป็นธรรมชาติที่ฝึกได้ คือจะฝึกให้เลวก็ได้ จะฝึกให้ดีก็ได้ จิตนั้นโดยตัวมันเองผ่องใส แต่ไม่จัดว่าดีหรือเลวในตัวเอง จะดีหรือเลว จะสุขหรือทุกข์ ต้องอาศัยเจตสิกมาประกอบ เปรียบเหมือนน้ำที่ปราศจากสี กลิ่น และรส จะเกิดสี กลิ่น และรสได้ เพราะมีสิ่งอื่นเข้าไปเจือปนอยู่ จิตมีความสามารถปรุงแต่งสิ่งต่างๆ ได้อย่างกว้างขวาง พิสดาร สำนวนตามคัมภีร์นิยมใช้คำว่า จิตสามารถทำธรรมชาติทั้งหลายให้วิจิตร ซึ่งทำได้ถึง6ประการด้วยกันคือ 1. เพราะจิตนี้เองจึงทำให้มนุษย์และสัตว์ต่างๆ มีความประพฤติแตกต่างกันไป และสร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมาได้อย่างน่าดู น่าแปลก หรือน่าชม 2. ตัวจิตเองก็วิจิตรพิสดาร คือมีทั้งที่เป็นกุศล เป็นอกุศล เป็นวิบาก ผลของกรรมไม่ดีหรือกรรมชั่วในตัวเอง และเป็นกิริยา 3. จิตเป็นผู้สั่งสมบุญและบาป และสั่งสมแบบข้ามภพข้ามชาติได้ทีเดียว อย่างไรก็ตาม พวกเราไม่ควรคิดว่าจิตเป็นอมตะ คือมีอยู่ดวงเดียว แล้วเที่ยวเวียนว่ายไปตายเกิดไปในภพภูมิต่างๆ โดยขนเอาบุญและบาปติดตัวไปด้วย เพราะแท้จริงจิตเกิดดับอยู่ตลอดเวลา แบบดวงหนึ่งดับไป ดวงใหม่เกิดขึ้น แล้วถ่ายโอนบุญและบาปสืบต่อกันไปเรื่อยๆ ทำนองเดียวกันกับพ่อแม่ที่ถ่ายโอนมรดกหรือหนี้สินไปยังลูก 4. จิตเป็นผู้รักษาวิบากหรือผลของกรรมไว้เพื่อรอโอกาสให้ผลเมื่อถึงโอกาส ซึ่งวิบากนี้ก็ถ่ายโอนข้ามภพข้ามชาติได้เช่นเดียวกันกับบุญและบาป 5. จิตสะสมนิสัยสันดานทั้งดีและชั่วไว้ได้ และสั่งสมข้ามภพข้ามชาติได้ด้วย และ 6. จิตรับอารมณ์ต่างๆ ทางทวารทั้ง 6 อยู่เสมอ ซึ่งอารมณ์ทั้งหลายจะไหลเวียนสืบต่อกันอยู่ตลอดเวลาที่มีจิต จิตนั้นนอกจากทำหน้าที่รู้อารมณ์ที่ปรากฏทางตา หู จมูก ลิ้น กายและใจแล้ว ยังทำหน้าที่อย่างอื่นๆอีก รวมหน้าที่ทั้งหมดถึง 14 อย่าง นับว่ามีหน้าที่มาก สมกับเป็นประธานของรูปนามทั้งปวง หน้าที่ของจิตได้แก่ 1. ปฏิสนธิกิจ คือสืบต่อภพใหม่หรือเกิด 2. ภวังคจิต คือรักษาภพชาตินั้นๆเอาไว้ 3. อาวัชนกิจ คือน้อมนึกถึงอารมณ์ที่ปรากฏใหม่ 4. ทัศนกิจ คือเห็น 5. สวนกิจ คือได้ยิน 6. ฆายนกิจ คือได้กลิ่น 7. สายนกิจ คือรู้รส 8. ผุสนกิจ คือรู้การกระทบทางกาย 9. สัมปติจชนกิจ คือรับอารมณ์ทางตา หู จมูก ลิ้น และกาย สืบต่อจากจิตที่ทำหน้าที่ตามข้อ 4 ถึง 8 10. สันติรณกิจ คือพิจารณาอารมณ์ สืบต่อจากจิตที่ทำหน้าที่ตามข้อ 9 11. โวตทัพพนกิจ คือตัดสินอารมณ์ สืบต่อจากจิตที่ทำหน้าที่ตามข้อ 10 12. ชวนกิจ คือเสพอารมณ์ด้วยจิตที่เป็นกุศลหรืออกุศล สืบต่อจากจิตที่ทำหน้าที่ตามข้อ 11 13. ตถาลัมพนกิจ คือรับอารมณ์ที่เหลือจากชวนะ คล้ายๆกับการทำงานของคอมพิวเตอร์ในระหว่างการ turn off 14. จุติกิจ คือเคลื่อนจากภพหรือตาย ขอให้เพื่อนนักปฏิบัติศึกษาเรื่องจิตไว้ให้ดี มิฉะนั้นจะเกิดความไขว้เขวได้ตั้งมากมาย เช่นไปดูสิ่งอื่นที่ไม่ใช่จิต โดยกำลังคิดว่ากำลังดูจิตอยู่ ไปสำคัญสิ่งที่ไม่ใช่จิตว่าเป็นจิต หรือไปคิดว่าตอนบรรลุมรรคผล ซึ่งเห็นนิพพานอันเป็นธรรมารมณ์อย่างหนึ่งนั้น ไม่มีจิตเป็นต้น 3.2 จิตส่งออกนอก คำว่าจิตส่งออกนอก เป็นคำที่หลวงปู่บัญญัติขึ้นใช้เอง โดยพิจารณาจากอาการของจิตที่ไม่ตั้งมั่นในขณะที่รู้อารมณ์ ผู้เขียนเองก็ใช้คำหลายคำเมื่อกล่าวถึงจิตที่ไม่ตั้งมั่นในขณะที่รู้อารมณ์ เช่นจิตไม่ตั้งมั่น จิตไม่ถึงฐาน จิตขาดสัมมาสมาธิ จิตหลงไป จิตถลำไป จิตเข้าไปจมแช่อยู่กับอารมณ์เป็นต้น แล้วแต่ว่าจะกล่าวกับผู้ใด โดยเล็งถึงประโยชน์ที่ผู้ฟังจะเข้าใจสภาวะที่กำลังเป็นอยู่เป็นสำคัญ โดยผู้ปฏิบัติจะรู้สึกว่าจิตเคลื่อนไปสู่อารมณ์ เพราะทะยานอยากหรือหิวอารมณ์ และเกิดความลืมเนื้อลืมตัว ลืมกายลืมใจของตนเอง เพราะมัวแต่หลงอารมณ์ อันเป็นอายตนะภายนอก คือรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ต่างๆ คำว่าจิตส่งออกนอกของหลวงปู่ ครอบคลุมถึงความหลงในการรู้รูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ และอาการหลงนั้นอาจจะเป็นความหลงเพลินในอารมณ์ หรือหลงเพ่งอารมณ์ก็ได้ ผู้เขียนเองเคยได้เกิดความสำคัญผิด เมื่อได้ยินหลวงปู่สอนว่า อย่าส่งจิตออกนอก คือเข้าใจเอาว่าท่านสอนให้ส่งจิตถลำเข้าไปรู้อารมณ์ภายในจิต ไม่ให้หลงไปในทางตา หูจมูกลิ้น กาย เท่านั้น ครั้งนั้นยังไม่มีโอกาสไปส่งการบ้านกับหลวงปู่ แต่มีโอกาสได้กราบพบครูบาอาจารย์อีกรูปหนึ่ง คือหลวงปู่สิมพุทธาจาโร แห่งวัดถ้ำผาปล่อง ท่านก็เมตตาชี้แนะแก้ไขไม่ให้จิตถลำไปตามรู้อารมณ์ส่วนลึกภายใน เพื่อให้จิตตั้งมั่นในขณะที่รู้อารมณ์ทั้งภายนอกและภายใน เหมือนคนที่นั่งดูการแข่งขันฟุตบอลอยู่บนอัฒจันทร์ ไม่กระโจนลงไปในสนามฟุตบอลเสียเอง หลังจากนั้นก็ได้กราบพบหลวงปู่เทศ เทศรังสี แห่งวัดหินหมากเป้ง หลวงปู่เทศท่านก็กรุณาขยายความว่า คำว่าจิตส่งออกนอก ครอบคลุมทั้งการส่งจิตออกไปรู้อารมณ์ภายนอกทางตา หู จมูก ลิ้นและกาย และครอบคลุมไปถึงการส่งจิตถลำเข้าไปรู้อารมณ์ภายในจิตด้วย ท่านสรุปให้ว่า ไม่ส่งนอก ไม่ส่งใน ให้รู้อยู่เป็นกลางๆ ถึงตรงนี้ผู้เขียนจึงเกิดความเข้าใจขึ้นว่าจิตส่งนอกก็คือหลงไปทางอายตนะภายนอก จิตส่งในก็คือหลงไปทางอายตนะภายใน จิตส่งนอกก็คือหลงในกามสุขัลลิกานุโยค จิตส่งในก็คือหลงในอัตตกิลมัฏฐานุโยค จิตส่งนอกก็คือหลงที่ไกล จิตส่งในก็คือหลงที่ใกล้ จิตส่งนอกก็คือหลงภพหยาบ จิตส่งในก็คือหลงภพละเอียด ซึ่งทั้งหมดนี้หลวงปู่เรียกว่าจิตส่งนอกทั้งหมด หลวงปู่เทศสอนให้รู้อย่างเป็นกลางๆ ประกอบกับเคยได้ยินว่าหลวงปู่ดูลย์สอนอุบายธรรมแก่ท่านผู้อื่นว่าให้เจริญจิตให้หยุดอยู่บนความไม่มีอะไรเลย ผู้เขียนซึ่งโง่เขลาก็เข้าใจคำสอนของครูบาอาจารย์ผิดอีกจนได้ คือไปพยายามประคองจิตให้หยุดความปรุงแต่งทุกอย่าง และนิ่งสนิทอยู่กับรู้อันเป็นกลางๆ ไม่ยอมให้จิตขยับเขยื้อนหรือไหวตัวยิบยับแม้แต่นิดเดียว รวมทั้งพยายามหยุดความคิดด้วย โดยหารู้ไม่ว่าการปรุงแต่งความหยุดก็คือความปรุงแต่ง เป็นการส่งจิตออกนอกอีกอย่างหนึ่ง เพราะแม้จิตจะดูเหมือนตั้งมั่น นิ่งและว่าง แต่ก็ไม่ได้เป็นไปด้วยสติปัญญา กลายเป็นตั้งมั่นนิ่งว่างอยู่ด้วยการเพ่งหรือการประคอง อันเกิดจากโลภเจตนาที่จะปฏิบัติธรรม จึงเป็นการสร้างภพละเอียดชนิดหนึ่งชื่อว่าวิญญาณัญญจายตนะเท่านั้นเอง สรุปแล้วไม่ว่าจิตจะส่งไปภายนอกหรือส่งเข้าภายใน หรือประคองไว้กลางๆ ก็ล้วนแต่อยู่ในความหมายของคำว่าจิตส่งออกนอก คือถ้านอกเหนือจากการรู้ไปตามปกติธรรมดา ก็จัดว่าเป็นจิตส่งออกนอกทั้งสิ้น และหากจะกล่าวให้ตรงกับพระปริยัติธรรมแล้ว อาการที่จิตส่งออกนอกก็คืออาการของตัณหานั่นเอง ตัณหาเป็นความโลภ เป็นความหิวอารมณ์ของจิต และเป็นความทะยานไปยึดอารมณ์ด้วยความอยากของจิต ดังจะกล่าวในหัวข้อถัดไป